ครับวันนี้ก็พามาชมต้นกล้าอะโวคาโดนะครับ ที่เพาะ เองในสวนนะครับ ที่เป็นใช้เป็นต้นโตนะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ทักมาที่สวนได้เลยนะครับ แต่ทางสวนก็ไม่ได้ส่งนะครับ ก็ สะดวกมารับที่สวนได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากเอาไปเสียบยอดเองนะครับ ฝึกเสียบยอดอะโวคาโดนะครับ ทางสวนก็ ยินดีครับ จำหน่ายให้นะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณ สั่งซื้อนะครับ ถ้าปลีกก็ขายต้นละ50 บาทนะครับ ถ้า100 ต้นขึ้นไปก็ต่อรองราคาได้นะครับ พิกัดสวนก็ไร่ประณิตาที่บ้านหนองเดือดหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ อันนี้ต้นใหญ่แข็งแรงแล้วนะครับ ตอนเราเป็นต้นโตนะครับเสียบยอดอะโวคาโดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ